สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนัทซึโมโนกาตาลิมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับจากเกมรถเส้นครับผมคนเก่าคนเดิมคนรอคนที่หน้าตาที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ใครบอก
จ่าบอกเองครับ
ลูกค้าโทรมาประกาศสายเลย
โอ้สาย
ยังก็จะมาดังแท้
สายนี่ครับตั้งแต่ตอนเที่ยงครับนะตอนนี้ยังไม่ว่างเลยนะครับใครโทรมาเดี๋ยวโทรกลับแล้วกัน
บอกคำเดียวเดียว
ขอเวลาทำงานก่อนแป๊บนึงครับนะฮะติดแบ็คลิสต์เอ่ย
จ้า
นะครับอะไรเอ่ยเหล่านี้นะครับรบกวนนะครับ
โอ้โห
แจ้งเราก่อนเลย
ย้ำแล้วย้ำอีกนะพวกติดแบล็คลิสต์นะ
นะ ติดแบ็คลิสต์ครับเรื่องรถไม่ต้องถามครับ
ไม่ต้องถาม
อย่าเพิ่งถามนะแจ้งก่อนว่าติดแบ็คลิสต์
บอกง่ายๆส้มติดแบล็คลิสต์เจ้าเตรียมตัวหาคนสื่อแทนแล้วเจ้าค่อยมาคุยน้ำข่อย
แมนครับ นะรถเดี๋ยวค่อยเลือกพี่ผมไม่ได้คันนู้นผมไม่ได้คันนี้
จ้า
สุดท้ายติดแบ็คลิสต์
ติดแบล็คลิสต์
อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับถ้าติดจะได้เขาเรียกว่าแนะนำ
คือมาบอกแต่ต้น บ่แม่นเจ้าบ่ถามของแต่แรกหรือเปล่า
เอาเราก็ต้องให้ลูกเขาค้าเขาเลือกรถก่อนแต่ถ้าเขา
บ่เราก็ถามก่อนแล้วเนาะ
บางทีก็ไม่มีโอกาสให้ถามครับลูกค้าไม่ให้ถามเลยจะซื้ออย่างเดียว
โอเคโอเคโอเค อ๋อจะซื้ออย่างเดียวเอาจะไปขัดศรัทธาทำไมอะ
ไม่พูด จ้ะนะครับวันนี้เรามากับรถในตำนานนะครับเปิดมากี่คลิปก็เจอแต่เชฟเชื่อไหม
ใช่แต่เราก็ไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อครับ
ลูกค้าก็ไม่เบื่อเหมือนกัน
นะฮะไม่รู้นะตอนนี้วีโก้เนี่ยดีแม็กไม่ค่อยมีครับเชฟ60-70
จ้ะ
คันที่เต็นท์
อย่ามีเยอะเลยดีแม็กอะ
วนเข้าวนออก ทำไม
จองมาแล้วปล่อยไม่ทัน
<laughs> วันนี้มากับรุ่นอะไรครับน้องนัทเสือครับ
Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 2017 จ้า
LT ปี 17 ครับกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
385,000 บาทจ้า
และที่สำคัญนะครับผมเราให้ผ่อนเพียงแค่
1,500 บาทถึงพฤษภาคมปีหน้า
ถึงปีหน้าเลยนะครับผมโอ้โหครับสบายสบายไม่ต้องจ่ายราคาเต็ม
จ้ะ บ่ต้องพี่น้อง 1,000 กว่าบาท 1,500
ผ่อนพันกว่าบาท ได้โปรดกรุณาดูคลิปให้จบ
การุณาฟังให้จบ
นะครับหลายคนพี่พันกว่าบาทเขาเรียกว่าโปรช่วยกันนะครับ
บอกแม่นว่า1,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเด้อันนั้นน่ะได้แต่ว่าคุณต้องใช้เงินดาวสูงปี๊ดเลย
ปิดเลยอ่ะโอเคครับแล้วก็มีบัตรน้ำมันแถมมาอีก
1,000 บาทเด้อ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูรถกันนะครับคันนี้
จ้ะ
โฉมเขาเรียกโฉมหน้าหรอ
โอ้โห
ตั้งแต่ปี 2016 นะฮะ
จ้ะ
จนถึงปี 2020 โฉมนี้เหมือนกัน
จ้ะ เหมือนกัน
มันจะต่างกันแค่ 2 รุ่นคือ LT กับ LS
จ้ะ
นะครับต่างกันไม่กี่อย่างนะ
ต่างไม่กี่อย่างแต่ว่าดีไซน์อะไรคล้ายๆกันหมดเลย
โอเค ภายนอกเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว
มองภายนอกก็คือไม่รู้ว่าอยู่ปีอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
จ้ะ
แล้วก็คันนี้ใส่ไข่ใส่น้ำเปล่าพิเศษเลย
ล้อแม็กติดรถมา
รถเชฟ
คล้ายๆแม็กของอีซูซุเลย
ล้ออีซูไม่ได้ขาย
ของอีซูเลย โอ้
รวมร่าง
คันนี้ก็คือใจอ่ะเป็นเชฟแต่กายอ่ะเป็นอีซูซุ
นะครับ
<laughs> เอามารวมกัน
ไม่รู้ว่าไป turn มาหรือว่ายังไงมาไม่รู้มาอย่างนี้นะใครชอบแบบนี้ผมจัดให้ได้นะ
จ้ะ ไม่สิ จัดให้ได้เหมือนเดิม
โคตรเท่เลยครับหนึ่งเดียวในไทย
จ้า
<laughs> นะตามจริงมีหลายคันแหละนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยใส่กัน
ไม่ค่อยใส่
นะครับอ่ะก็ไม่ชอบแม็กก็จะมีแม็กเปลี่ยนให้นะครับ
อันนี้ก็หล่อ เปลี่ยนให้
มีอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็น T37
ฟรี
RP1
ฟรี
C8
ฟรี
I30
ฟรี
เลือกได้เลย
เจ้ยแบบนี้ก็ได้นะ
จ้า แบบนี้ก็ได้
จ้าบดี
จ้าดีเหมือนกันแปลกๆดีไม่เหมือนใคร
นะล้อแม็กแล้วล้ออัลลอยของแท้ครับ
ครับผม
นะครับตกหลุมนี่ไม่มีแตกครับ
เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเท่านั้นจ้าทำไมเลขไมล์น้อยจังอ่ะ
โอ้ไม่สี่หมื่น ตามนี้แหละครับผมนะ
เฮ้ย อันนี้ไม่แถบริกอมานะแต่กอมามันบนเนียนดอกพี่น้องหน้าจอให้นะคะแล้วก็ระบบปรับแอร์
ออกมา
manual เกียร์6 speed มีแอร์แบ็กให้2ลูกเนาะซอกประตู
ครับผม โอ้โห จ้า
ตะเข็บ ประตูเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
นี่ครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ตะเข็บเดิมโรงงานครับเป็นอาร์เดิมโรงงานนะครับนะสวยๆครับไฟฟ้าทั้งระบบนะฮะน็อตประตูไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะคือรถเดิม
ห้องผู้โดยสารใหม่มาก
แหกเปิดได้เวลาขึ้นกับปั๊บอย่างนี้ครับปั๊บสมัยก่อน
แล้วมันไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะ
ไม่มีครับเดิมโรงงาน
เดิมๆมันจี
ไม้40,000พี่น้อง นะ40,000
จ้ะ
จ้าบเลยนะครับ
ไม่โคตรน้อยเอ้ยแต่แอบมีเสียงด้วยนะ
คันนี้ ประมาณ5 นิ้วสอดครับนี่เอาพี่ท่อด้วย
มีควันไหม แอบมีพอนิดหน่อยพอ
แอบจิ้งแอบจิ้ง
ใครอยากซิ่งกว่านี้ก็เอาไปซิ่งเอง
<laughs> เข้าด่านสบายคันนี้นะอ่ะนี่
โอ้โห
อะไร
สายซิ่ง
ค้ำหลบป้าย
คำหลบป้ายไทเทเนียม
นะครับค้ำหลบป้ายแล้วก็จะมีท่อใบหนึ่ง
ท่อแซด
แม็กปิดท้ายนะครับแม็กไลเนอร์
วัยรุ่นเขาชอบแหละ
เดิมๆโรงงาน
liner เดิมๆของเชฟโรเลตของแท้เลย
ไม่มีรอยนะ
ไม่มีร่องรอยเฉียวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน
จ้ะนะครับผมนี่บอลพันล้อซิ่งครับ มาดูต่อเลยครับ
ตะเข็บประตูฝั่งนี้เดิมๆบ่มีส้นนะพี่ความจมน้ำไฟไหม้คัสซี่รัวคัสซี่ต่อคัสซี่ตัวถังเปลี่ยนสีเปลี่ยนเล่มมาไม่มีแน่นอนแผ่นเพจของเชฟอยู่ฝั่งนี้
ต้องมีนะ
ซื้อขายได้ตามปกติเลย จ้ามาเบิ้งของเครื่องกันพี่น้อง
ไหน ไม่หาไม่เจอเหรอ
ได้
นี่
แต่แบบอยากให้ผู้ชายมาดูแลอะไรเงี้ยอ๋อ
อ๋อได้ เสมอแหละมาคันนี้เป็นยังไงคันหน้า
ใช่ สติกเกอร์มก
ครับ
กลมชัดเจนคานหน้าเดิมๆจ้ะ
ครับผม จ้ะเดิมหมดทุกอย่างครับผมเครื่องเดิมนะครับนะเป็น R 4 จุดจ้ะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับ
ครับผม
เครื่องเดิมๆโรงงานเปลี่ยนท่อใบเดียวแล้วก็ล้อแม็กหนึ่งชุดครับนะครับสวยๆเลยคันนี้ครับดูแลแบบว่าพี่นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับใช้กันยาวนะครับ
จ้ะ สวยๆ การใช้งานของเขาครับผม
ไม่ใช่ว่าพี่เอาไปแล้ว 80,000 โลไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ้าวอย่างนั้นก็พังสิจ้าแล้วก็มาโทษเราว่ารถเราไม่ดีอีก
มันเขาเรียกว่ามันอยู่ที่เจ้าของด้วยนะครับออกไปก็อาจจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่มันดีกว่าที่จะเปลี่ยนให้
รถของเราอ่ะเปรียบเสมือนแฟน
นะ จ้ะ
ต้องดูแลและเอาใจใส่อยู่สม่ำเสมอ
ถ้ามันไม่ดูแลล่ะ
เขาก็จะจากเราไป
จ้านะครับจากเราไปเราติดแบตเตอรี่ด้วยนะ
ติดแบล็คลิส <laughs> เราก็จะเหมือนมีตาบาปชีวิตไปอีก
แล้วแต่ครับผมอยากได้แบบไหนทักเข้ามารถมีหลายรุ่นมากเลยครับนะแต่บอกเลยว่าเชฟทางร้านทั้งใจเอาไปเลย
โอ้เยอะมาก เยอะมากยอมรับเลยนะคะ
อีกรอบหนึ่งคันนี้รุ่นอะไรครับ
Chevrolet Colorado 2.5 LT ปี 17 จ้า
เปิดราคาขายช่วงนี้เพียงแค่
380,000 85,000 บาท
ให้ออกรถเพียงแค่
0 บาทพี่จ๋า
แล้วก็ตั้งแต่บัตรนี้ถึงบัตรนาวถึงพฤษภา65ผ่อนราคาอยู่ที่
บัตรนาว 1,500 บาทตลอดถึงพฤษภา
จ้าหลังพฤษภาไปผ่อนราคาไปอยู่ที่
7,400 บาทเยียวยาจวด
บัตรน้ำมันแถมมาอีก
1,000 บาทไปเลย
แล้วก็สิทธิพิเศษใครจองออนไลน์ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
แม็กใหม่ให้
ให้ฟรี
ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้
ก็ฟรี ฟรีอีกแล้ว ฟรีเด้อ ให้ฟรี
ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถถึงหน้าบ้านให้
ก็ฟรี ฟรีจ้า ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้ากระไดให้
ฟรี ทั่วจังหวัดเลยทั่วประเทศเลย
<laughs> ตัวจังหวัดนะครับ แล้วก็จองภายในเดือนนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคั
โอ้ย
น
มันเยอะแยะนะเยอะมากเลย
โปรเยอะหรือว่าจ่ายเยอะก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับเยอะเองครับนะพูดให้มันเยอะไปก่อน <laughs> เอาฝากเชียร์นะครับน้องนัทเสือจ้า
พูดให้มันดูเยอะไปก่อน ฝาก FC พ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นทางเหนือกลางอีสานใต้ตะเวนออกตะเวนตก <laughs> ไม่ว่าคุณจะเจอวิกฤตโควิดวิกฤตน้ำท่วม
เวนตก ตะวัน เอาใหม่พี่ แปลก่อนตะวันออกตะวันตกครับ
โอเค
<laughs> ตะวันออก
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนด้านบ้านใกล้แดนไกลนะคะที่กำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะคะแล้วก็เลขไมล์น้อยๆใช้งานยาวๆนะคะกับคันนี้เลยนะคะ
ครับ จ้า ครับผม
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบน
จ้า
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างก็เลือกทักเลือกจองเลือกโทรมาได้เลย FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้นะคะเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
จ้า 3,000 บาท
3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะคะเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ
จ้า จ้า จ้า
FC ไปให้1ตัวจ้า
ล็อตใหม่มานะ FC
ฮะ
ล็อตใหม่มา
รถใหม่มาแล้ว
กำลังมานะครับใครที่ซื้อเดือนหน้านะครับคุณจะได้รับเสื้อ Limited Edition ผลิตเพียงแค่2 ตัว
นี่จะบอกว่า
<laughs>
แบ็คพิงค์ชิดซ้ายนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เซเว่น ชิดขวาไปเลย
ทำไม
ของเรานี่แบบเด็ดมาก
สั่ง
ออกแบบโดยน้องเหมย
ทำตัว19 บาทครับ
น้องเหมยบอกว่าคอลเลกชันนี้จะต้องแบบเอาใจสายแบบหวาน
ปังๆเลยนะโอเค
ปังๆจ้ะ
ได้นะฮะช่องทางใหม่เริ่ม
ไอ้เซนจัดหนักเสียยะจัดเต็มขอไปฝากติดตามให้ด้วยนะคะ
จ้าโอเคครับเทปออกรถ0 บาทผ่อน1,000 กว่าบาทจ้า